เบอร์เกอร์จิ้งหรีดขาวที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่เคยกินแข็งแรงจะพาไปดูกันส่วนเนื้อเราจะผสมเนื้อจิ้งหรีดขาวบดเฉพาะส่วนลำตัวโปะลงไปแบบนี้ตอนเอาไป
หมู ครับ ยิ่ง
grill นะครับกลิ่นแมลงเนี่ยจะมีความหอมมันขึ้นมาเลยชีสยังโรยผงจิ้งหรีดตัวขนมปังเองก็ผสมผงจิ้งหรีดไปด้วยนะครับใครทานแมลงอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าจิ้งหรีดโปรตีนสูงหอมอร่อยเอาสุดยอดมากๆที่นำผสมให้ลงตัวกันได้ขนาดนี้และหอมทอดที่คลุกผงปาปริก้าที่มีผงของจิ้งหรีดอยู่และนี่คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมาของร้านเบลขอเริ่มจากเบลคลาสสิกเบอร์เป็นเบอร์เกอร์เนื้อวัวที่อร่อยอยู่แล้ว
ขนาด แล้ว ถ้าใคร ร้าน เฟรนช์ฟราย และด้วย ขอ เกอร์
แต่เราจะได้ความหอมมันของจิ้งหรีดขึ้นมาอีกครับ
เป็น
ความอร่อยที่แปลกใหม่ติดใจสุดๆ
แต่ นึก
ไม่ถึงเหมือนกันครับว่ามันจะเข้ากันได้ขนาดนี้
ขอ
เบรกอารมณ์ด้วยคราฟต์โซดาโฮมเมดของที่ร้านเปรี้ยวๆ สดชื่นมากๆครับต่อด้วยพาสเบอร์เกอร์หมูใครที่ยังไม่เคยกินแมลงเลยลองตัวนี้ก่อนกลิ่นอาจจะไม่ชัดเท่าเบลส์คลาสสิกเบอร์แต่ก็อร่อยมากๆเหมือนกันเมนูในร้านเนี่ยร้านเบลส์เป็นร้านแรกและร้านเดียวในประเทศไทยที่เอาจิ้งหรีดมาทำนะครับขนาดเมนูขนมหรือน้ำปั่นยังมีส่วนผสม
แล้วครับ ใคร ให้ ครับ เกอร์ ทุกครับ ข